นี่นะคะ ทางเข้าบ้านดมนะคะ ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรเจนละนะคะ ป้าย บ้านดมนะคะ ทุ่งนาสองข้างทางนะคะ นี่คือประปา ฝั่งบ้านภูมิโปนนะคะ ต้นไม้สองข้าง ทางนะคะริมฝั่ง สระปรือ ระดับน้ำของสระปรือนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเห็นวัดเทพคีรีอุดมนะคะ แล้วก็โรงเรียนดมวิทยาคาร แล้วก็ประปา ของฝั่งบ้านดมนะคะ มองจาก ฝั่งประปาบ้านภูมิโปนนะคะ ก็จะเห็นรถ กำลังขุด ตรงนี้คือ หาดจอมเทียมนะคะ ก็ยังมีน้ำอยู่เยอะนะ ติดกับองค์การบริหารส่วนตำบลดมนะคะ ถ่ายจากฝั่งบ้านภูมิโปนนะคะ เห็นถึงความคืบหน้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นสะพานเชื่อม ฝั่งสระปรือและสระตราวนะคะ เดินผ่านได้มอเตอร์ไซค์จักรยานผ่านได้นะคะแต่รถยนต์ ผ่านไม่ได้นะคะเราก็จะ เดินเข้าไปนะคะ ฝั่งด้านทิศเหนือก็จะเป็นสระปรือนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสระตราวนะคะ ฝั่งคันสะก็จะมีต้นไม้อยู่มากมาย ทีนี้เราก็จะใกล้หน่อยนะคะ ได้มาเกือบครึ่งแล้วนะคะตอนนี้ ตอนนี้ก็จะมีทางเข้าอีกทางหนึ่งกันนะคะ รถก็กำลังเคลื่อนมา พ้นสะพานมานะคะ ก็จะมีจุดชมวิวนะคะท้ายสระปรือนะคะ แล้วก็มีทางเดินเท้านะคะ เข้าไปชม ป่า อันนี้ก็เป็นทาง เดินเข้าไปถึงป่าตำปูงได้นะคะ สมัยหลวง พ่อ คุณพ่อครูยาบวชเป็นพระนะคะ พอเกษียณอายุราชการแล้วท่านก็ มาอยู่ที่ป่าตำปูง ท่านก็ถากถางนะคะ จนเป็นทาง โล่งเลยทีเดียวนะคะ ญาติโยมทางฝั่งวัดภูมิโปนก็ สามารถ ขี่จักรยานหรือมอเตอร์ไซค์หรือเดินเข้าไป ถวาย จังหัน เช้านะคะ ทุกๆเช้าจากทางนี้นะคะ แล้วก็จะมีต้นหมากรากไม้นะคะ ร่มรื่นเลยทีเดียวนะคะ ใกล้จะถึงทางออกแล้วนะคะ ถึงทางออกจาก ป่าแล้วนะคะ ที่เห็นเบื้องหน้าก็คือสระน้ำนะคะ หลังสระปรือนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของสระปรือนะคะ ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นเนินดินนะคะ เนินดิน ครูทองเหลืองบอกว่าเป็นกำแพงเมืองนะคะ ที่เห็นเป็นป่าตรงนี้ก็คือป่าตำปูงหรือปรีตำปูงนะคะ เป็นเหมือน เกาะ กลางน้ำท้ายสระปรือนะคะ ให้เห็นถึงความกว้างใหญ่ของสระปรือนะคะ ครอบคลุมทั้งสอง หมู่บ้านนะคะ และก็ภูมิปัญญาของบรรพบุรุษที่ได้สร้างน้ำ แหล่งน้ำเอาไว้ให้ ประชาชนได้ใช้นะคะ นี่ครูหยาก็จะ เดินเลียบ ข้างๆสระนะคะ ฝั่งทิศตะวันตกปีตำปูงนะคะก็จะมีสระเล็กสระน้อยอยู่หลายสระ อันนี้ก็ยังมีน้ำนะคะ เหลืออยู่ สระด้านนี้นะคะดินก็สวยงามมากเลยนะสีดำ การทับถมของพืชน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักตบจอกแหนสาหร่ายนะคะ ป่าด้านทิศใต้ของสระปรือนะคะ ทางน้ำที่จะไหลจากสระตราวมาสระปรือนะคะ นี่คือสระตราวนะคะ กว้างใหญ่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ มันจะมีท่อนะคะส่งน้ำ ไปให้ฝั่งตะวันออกนะคะ สามารถทำนา ในช่วงหน้านา ถนนข้างสระตราวนะคะ ซึ่งเชื่อมต่อไปยังสระตาและก็สระกนานะคะ สระตราวนะคะ อันนี้จะเป็น คันสระตราวนะคะด้าน ทิศใต้นะคะ จะให้ชมความ กว้างใหญ่ของสระตราวนะคะ ปริมาณน้ำก็ยังอยู่มากเลยนะคะ ถ้าน้ำ สระปรือแห้งนะคะก็จะปล่อยจากสระตราวนะคะไปให้สระปรือนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่เคย แห้งสักทีนะคะพอเข้าหน้าฝนก็จะ มีน้ำ เต็ม สระปรือเหมือนเดิมนะคะ สระตราวนะคะในสระตราว ขึ้นจากฝั่งสระตราวนะคะ ก็จะเป็นสระตานะคะ เชื่อมกันหมดเลยนะคะ เป็นความมหัศจรรย์ของสระ ทั้งห้า ของปราสาทภูมิโปนนะคะ ซึ่งผู้รู้ท่านก็กล่าวว่า เป็นการขุด ให้เปรียบดัง ปัญจมหานาทีนะคะ เอาข้ามมาแล้วนะคะ นี่ต่อเนื่องเลยนะ นี่ก็จะเป็นสระตาที่เคยพามาชมแล้วนะคะ อันนี้ดูจากฝั่ง ด้านทิศเหนือของสระตานะคะ ก็จะได้อีกแง่มุมหนึ่งนะคะ ส่วนด้านทิศตะวันตกของสระตานะคะ ก็จะเป็นสระลำเจียกนะคะ นี่คือสระลำเจียกนะคะ